สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการท่ายางนิวส์ค่ะซึ่งเป็นข่าวสารต่างๆของทางเทศบาลตำบลท่ายางนะคะสำหรับในสัปดาห์นี้ดิฉันณัฐนันท์ชีหานผู้ช่วยเจ้าพนักงานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลท่ายางรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับคำสั่งของจังหวัดเพชรบุรีนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องเกี่ยวกับมาตรการป้องกันและควบคุมโควิด -19 ของจังหวัดเพชรบุรีค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะกับคำสั่งของจังหวัดเพชรบุรีที่ 109/2565 ค่ะซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 25 มกราคม 2565 เป็นต้นไปค่ะสำหรับการเดินทางเข้าออกข้ามเขตพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะยังคงสามารถกระทำได้โดยยึดหลัก DMHTTA ค่ะห้ามจัดกิจกรรมการรวมกลุ่มมากกว่า 500 คนห้ามชุมนุมมั่วสุมยุยงให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยในส่วนของมาตรการควบคุมแบบบูรณาการจัดเตรียมสถานที่ตามมาตรการที่กำหนดในคำสั่งนะคะ สำหรับโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาทุกประเภทค่ะให้ใช้อาคารหรือสถานที่ได้ตามความเหมาะสมและความพร้อมตามคำแนะนำของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร้านจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มสามารถเปิดตามเวลาปกตินะคะแต่ห้ามบริโภคสุราในร้านรวมถึงร้านจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มในห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าค่ะ สำหรับในส่วนของห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าก็ยังคงสามารถเปิดตามเวลาปกตินะคะยกเว้นสวนสนุกสวนน้ำที่เป็นห้องปรับอากาศหรือพื้นที่ปิดโรงแรมศูนย์แสดงสินค้าศูนย์ประชุมให้ปฏิบัติตามมาตรการในการปลอดภัยสำหรับองค์กรที่กำหนดเช่นจำกัดผู้ร่วมงานไม่เกิน 1,000 คนสวมใส่หน้ากากตลอดเวลาค่ะ สำหรับในส่วนของคลินิกเวชกรรมเสริมความงามร้านเสริมสวยร้านแต่งผมตัดผมทำเล็บสักสถานประกอบการเพื่อสุขภาพสปานวดแผนไทยนะคะเปิดได้ไม่เกินเวลา 24 นาฬิกาค่ะสวนสาธารณะสถานที่ออกกำลังกายกรณีมีการแข่งขันต้องมีผู้ชมกีฬาในร่มไม่เกิน 50% ของความจุสนามผู้ชมกีฬากลางแจ้งไม่เกิน 75% ของความจุสนามสถานที่เล่นการพนันทุกประเภทเช่นสนามชนไก่กัดปลาชนโควัวลานรวมถึงสถานที่ซ้อมนะคะหากผู้จัดมีความพร้อมให้ยื่นขออนุญาตตามพระราชบัญญัติการพนันค่ะ สำหรับในส่วนของแรงงานในสถานประกอบกิจการหรือโรงงานนะคะผู้ประกอบการต้องดำเนินการตามมาตรการ Bubble and Seal ค่ะปฏิบัติตามคำสั่งที่เกี่ยวข้องกับการห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าว การบริการขนส่งสาธารณะต้องจัดให้มีการเว้นระยะห่างมีการระบายอากาศได้ดีการปฏิบัติงานนอกสถานที่ตั้งให้พิจารณาตามความจำเป็นที่เหมาะสมค่ะและสำหรับในส่วนของผับบาร์คาราโอเกะหรือที่มีลักษณะคล้ายกันนี้นะคะก็ยังคงให้ปิดดำเนินการไว้ก่อนค่ะ มาตรการการควบคุมในพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่เทศบาลเมืองชะอำยังคงให้ปฏิบัติตามคำสั่งของจังหวัดเพชรบุรีคำสั่งที่ 27/2565 และคำสั่งที่ 110/2565 ค่ะและที่สำคัญที่สุดนะคะก็อย่าลืมค่ะในช่วงนี้ยังคงต้องปฏิบัติตามหลัก Universal Prevention อยู่นะคะนั่นก็คือสวมใส่หน้ากากอนามัยและทับด้วยหน้ากากผ้านะคะทานอาหารร้อนปรุงสุกเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรเลี่ยงการสัมผัสหน้ากากล้างมือบ่อยๆไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่นตรวจ ATK เป็นระยะเมื่อมีความเสี่ยงนะคะและที่สำคัญค่ะผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคเรื้อรังออกจากบ้านเท่าที่จำเป็นนะคะหากท่านมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะเกี่ยวกับมาตรการป้องกันและควบคุมโควิด -19 ของจังหวัดเพชรบุรีได้ที่ศูนย์โควิด -19 จังหวัดเพชรบุรีเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 032-400-099 โทรฟรีตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็สำหรับในช่วงนี้นะคะยอดตัวเลขของเดือนมกราคมนะคะก็มียอดตัวเลขผู้ติดเชื้อนะคะที่เพิ่มขึ้นจากเดือนธันวาคมขึ้นมาอีกเท่าตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะคะในช่วงนี้เรายังคงต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดแล้วก็เข้มงวดด้วยนะคะเพื่อเป็นการ save ตัวเราเอง save ครอบครัวของเราและคนที่เรารักค่ะด้วยความห่วงใยจากเทศบาลตำบลท่ายางค่ะข่าวต่อไปนะคะก็จะเป็นข่าวการประชาสัมพันธ์จากทางกองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลท่ายางซึ่งได้มีการฝากประชาสัมพันธ์ในเรื่องเกี่ยวกับการเปิดรับลงทะเบียนผู้สูงอายุรายใหม่ค่ะ กองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลท่ายางเปิดรับลงทะเบียนสำหรับผู้สูงอายุรายใหม่ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน 2565 ในวันและเวลาราชการโดยผู้ที่จะได้รับสิทธินั้นนะคะได้แก่ท่านผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน ปีพุทธศักราช 2506 มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตเทศบาลตำบลท่ายางหรือท่านผู้สูงอายุที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์แต่ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนมาก่อนหรือย้ายที่อยู่มาอยู่ใหม่ในเขตเทศบาลตำบลท่ายางและต้องไม่เป็นผู้ได้รับบำนาญเบี้ยหวัดบำนาญพิเศษบำเหน็จรายเดือนหรือสวัสดิการอื่นใดเป็นรายเดือนจากหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยกเว้นเบี้ยยังชีพค่ะโดยให้ท่านผู้สูงอายุนะคะได้เตรียมเอกสารหลักฐานคือ 1. บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรที่ทางราชการออกให้ 2. ทะเบียนบ้านฉบับจริง 3. สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารกรุงไทยหรือธนาคารออมสินค่ะในกรณีที่ท่านผู้สูงอายุที่ไม่สามารถขึ้นทะเบียนด้วยตนเองได้ท่านสามารถมอบอำนาจเป็นลายลักษณ์อักษรให้ผู้อื่นมายื่นคำขอลงทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพได้นะคะสำหรับผู้พิการและผู้ป่วยเอดส์สามารถลงทะเบียนได้ตลอดทั้งปีค่ะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลท่ายาง เบอร์โทรศัพท์หมายเลข 032-463-000-2 ต่อ 215 ค่ะ ข่าวต่อไปนะคะก็จะเป็นข่าวการประชุมนะคะเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างปรับปรุงสามแยกท่ายางค่ะ ซึ่งเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2565 ที่ผ่านมานะคะ แขวงทางหลวงเพชรบุรีสำนักงานทางหลวงที่ 15 ก็ได้มีการเชิญประชาชนเข้าร่วมรับฟังรูปแบบในโครงการการปรับปรุงสามแยกท่ายาง ณ ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานเทศบาลตำบลท่ายางค่ะ โดยมีนายสุจินต์วาจากิจปลัดจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานเปิดการประชุมโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 4 ปรับปรุงทางแยกท่ายาง มีนายนาทีขวัญแพรผู้อำนวยการแขวงทางหลวงเพชรบุรี นายเจริญฤทธิ์จันทิมาปลัดอำเภอท่ายาง ร่วมรับฟังการประชุม และนางนฤมลกิจพ่วงสุวรรณนายกเทศมนตรีตำบลท่ายาง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ร่วมให้การต้อนรับ ซึ่งจากการร่วมประชุมและแสดงความคิดเห็นของประชาชนชาวท่ายางนะคะ ในการประชุมครั้งที่ 4 ครั้งนี้ มติในที่ประชุมก็มีความเห็นตรงกันค่ะ นั่นก็คือ เห็นชอบให้เป็นไปตามรูปแบบที่ทางวิศวกรออกแบบมา โดยไม่มีการขุดพื้นถนน ความสูงของทางลอดอุโมงค์อยู่ที่ประมาณ 3 เมตร ในส่วนของการเวนคืนที่ดินและอาคารพาณิชย์แขวงทางหลวง ก็จะทำการจ่ายให้ผู้ถูกเวนคืนในราคาที่เป็นธรรม และในส่วนของทางลอดอุโมงค์คลองสาย 3 ยังคงใช้สัญจรได้ตามปกติ และรถใหญ่ก็สามารถกลับรถได้โดยใช้ทางยกระดับของเดิมได้ตามปกติเช่นกันค่ะ หลังจากโครงการนี้เสร็จสิ้นนะคะ เราก็จะได้เห็นถึงการพัฒนาของเมืองท่ายาง เพื่อที่จะเข้าสู่เมืองที่ยั่งยืนต่อไปในอนาคตนั่นเองค่ะ ข่าวต่อไปนะคะก็จะเป็นข่าวการร่วมแสดงความยินดีนะคะกับท่านนายกมลค่ะ นายกของท่ายางของเรานะคะ ก็ได้รับการคัดเลือกจากทางจังหวัดเพชรบุรี ในการรับรางวัลคนดีศรีเมืองเพชร นายกมลท่ายางนะคะ ก็ได้รับการคัดเลือกจากทางจังหวัดเพชรบุรี ให้รับรางวัลคนดีศรีเมืองเพชร ผู้ทุ่มเทเสียสละร่วมทำคุณประโยชน์ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมหลากหลายมิติ ในด้านของการบริหารงานท้องถิ่น ทางจังหวัดเพชรบุรีค่ะก็ได้มีการคัดเลือกคนดีศรีเมืองเพชร ประจำปี 2565 เพื่อส่งเสริมการทำความดีของคนในสังคม ตลอดจนเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติ และสร้างขวัญกำลังใจให้กับต้นแบบของสังคม คณะกรรมการก็ได้มีการคัดเลือกคนดีศรีเมืองเพชร ได้พิจารณาทุกกลุ่มเป้าหมาย ผู้ที่ได้ทำคุณประโยชน์ในด้านต่างๆ อาทิ ด้านศิลปกรรม นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ข้าราชการที่ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต สร้างชื่อเสียงให้จังหวัด รวมถึงกลุ่มเด็กเยาวชน โดยจะมีการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติ เพื่อยกย่องเชิดชู ผู้ทำคุณงามความดี เสียสละเพื่อส่วนรวม และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นใหม่ ที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคน ได้ทำความดี เพื่อส่วนรวม เพื่อจังหวัดเพชรบุรี เพื่อประเทศชาติของเราสำหรับผลการคัดเลือกคนดีศรีเมืองเพชรประจำปี 2565 ในด้านต่างๆ ซึ่ง1ใน 31 คนนี้นะคะ ก็มีชื่อของนางนฤมลกิจพ่วงสุวรรณนายกเทศมนตรีตำบลท่ายาง ได้รับการพิจารณาให้ได้รับรางวัลคนดีศรีเมืองเพชรในด้านการบริหารงานท้องถิ่นค่ะ ทางเทศบาลตำบลท่ายางก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับท่านนายกด้วยค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการเปิดรับสมัครนักเรียน เพื่อเข้าเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในสังกัดเทศบาลตำบลท่ายาง ประจำปีการศึกษา 2565 ค่ะ กองการศึกษาเทศบาลตำบลท่ายาง เปิดรับสมัครนักเรียนเข้าเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในสังกัดเทศบาลตำบลท่ายาง ประจำปีการศึกษา 2565 โดยเปิดรับเด็กที่มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้คือ เด็กที่สมัครต้องมีภูมิลำเนา หรืออาศัยอยู่ในเขตเทศบาลตำบลท่ายาง เด็กที่สมัครต้องมีอายุครบ 2 ปีบริบูรณ์ นับถึงวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 คือเกิดในระหว่างวันที่ 17 พฤษภาคม 2561 ถึงวันที่ 16 พฤษภาคม 2563 เด็กที่สมัครต้องเป็นเด็กที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เป็นโรคติดต่อร้ายแรง หรือโรคอื่นๆ สำหรับหลักฐานในการสมัครคือ ใบสมัครของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่กรอกข้อความสมบูรณ์แล้ว สำเนาทะเบียนบ้านและฉบับจริงจำนวน 1 ชุด สำเนาบัตรประชาชนของบิดาและมารดาจำนวน 1 ชุด สำเนาสูติบัตรและฉบับจริงจำนวน 1 ชุด รูปถ่าย 1 นิ้วจำนวน 6 ใบ สำเนาบัตรโรงพยาบาลของเด็ก ใบรับรองแพทย์ และสมุดบันทึกสุขภาพ พร้อมสำเนาประวัติการรับวัคซีนของเด็ก ซึ่งท่านสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดเทศบาลตำบลท่ายาง หรือกองการศึกษาเทศบาลตำบลท่ายาง เบอร์โทรศัพท์หมายเลข 032-463-000-2 ต่อ 305 ค่ะ สำหรับในช่วงของหน้าแล้งนี้นะคะอัคคีภัยภัยร้ายที่ไม่เคยหลับค่ะ สิ่งที่เราจะต้องช่วยกันป้องกันไม่ให้เกิดอัคคีภัยนะคะ นั่นก็คือการจัดระเบียบสิ่งของภายในบ้านของเรา ที่อาจจะเป็นเชื้อเพลิงได้จัดเก็บให้เรียบร้อยนะคะเฝ้าระวังเมื่อมีการจุดธูปเทียน ปิดแก๊สหุงต้มเมื่อใช้งานเสร็จแล้ว ปิดสวิตช์ดึงปลั๊กก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง และที่สำคัญค่ะ ตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าให้มีสภาพที่สมบูรณ์ด้วยนะคะ แจ้งเหตุเพลิงไหม้ได้ที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลท่ายาง เบอร์โทรศัพท์หมายเลข 032-463-500 และหมายเลข 199 ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากเทศบาลตำบลท่ายางค่ะ ข่าวสารต่างๆของทางเทศบาลตำบลท่ายางในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆได้นะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ที่ www.
thayang-phet.go.th ผ่านทาง Facebook ในชื่อเทศบาลตำบลท่ายางจังหวัดเพชรบุรี และในเพจ Facebook นะคะ เทศบาลตำบลท่ายาง ท่ายางซิตี้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์หมายเลข 032-463-000-2 ค่ะ และสำหรับในช่วงนี้ช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ ทางเทศบาลตำบลท่ายางก็ขออวยพรให้พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนทุกท่าน มีแต่ความสุขนะคะกงสีฝาไช่เจ้าชายจินเป่า วานซื่อยู่อี้หาวหยินเหนียนเหนียน ต้าจีต้าลี่ หลงหมาจินเซิน ขอให้ร่ำรวยเงินทองไหลมาสมความปรารถนา โชคดีตลอดไป ค้าขายได้กำไรสุขภาพแข็งแรง พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ